เอาละโอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กับกาชา5ปี part 2หลังจากรอบที่แล้วเปิดได้เบียคุยะ2ตัว หมดไป 2,000 รอบนี้ก็ นั่นแหละอย่างที่เห็น 1,000 เพชรที่หามา ต้องทุ่มละ เพื่ออิจิโกะ แต่ ได้ข่าวมาจากเพื่อนนะเขาบอกว่า จะมีตู้ part 2อะ แต่มันก็ควรมีเปล่า กำหนดกิจกรรม ฉลองครบรอบ5ปีรอบที่1รอบที่1อะไอ้เหี้ยถ้ามีรอบ1ต้องมีรอบ2ดิ ทุ่มเลยไหมต้องพันเพชรนี่ ไม่เป็นไรเพชรแม่งหาใหม่ได้เลย แต่ตู้เนี่ย อิจิโกะกูยังไม่ได้ มุ่งสู่ 3,000 เพชร ไปด้วยกัน มา เริ่มเลย โลแรก ขอแค่อิจิโกะมาหยุดเลยปิดคลิป อย่างรวดเร็ว อิโนะสวย นี่แหละ ต้องจบละเนี่ย จบ
何か過去に疑問があるのかい？
โอ้โห ซึกิชิมะว่ะแต่ยังไม่มี
隠密機動だぜ。
รับเลยนะจะงี่เง่าได้ยังไง
呪いわけがねえだろう。
โอ้โห เบียคุยะ3ดาวกุยฟง3ดาว คิระ3ดาว3ดาวมันออกรัวจังวะ โครามุระเคนปาจิ
伸びろザ
มียังวะ อิโนเวะ
汚れのすべてが私の力になる。
ทำไมมันมีแต่ 4ดาววะ ไอ้5ดาวไม่โผล่มาเลย โอเคอย่างน้อยได้ตัวใหม่วะ ยังไม่มีเก็บไว้ สกิชิมาล็อกออโต้มา3ครั้ง รอบนี้เอ้ยไม่ใช่ อิจิโกะ เบคุยะได้แล้ว อิโนเอะ โอ้
案ずるな。
ข้ามเลย เจ๊งยับเจ๊งยับเลย คนมันจะไม่ได้หรอวะ ตัวไฮไลท์ ขอแค่อิจิโกะหยุดเลยนะเนี่ย อิจิโกะอิจิโกะ
ハッチこと
ดาวของข้าคือโอ้โห
牛田八元と申します。
3ตัวแล้วว่ะ ข้าม เบคุยะ โมโมโอ้เสียทอง ลุงดิ ลุงมา เดี๋ยวเฮ้ย
俺らはアイゼンの敵。
ไอเซน
そんでもって
ชินจิ
イチゴの味方や。
มีแล้ว เวล200ด้วยเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โด ข้ามเลย โอ้โห รอบสุดท้ายวะ เอาไงดีวะ โอ้โหไปเร็วมากอะ อิจิโกะ เบียคุยะก็ได้ คนน้อย
痛くて痛くて
มายูริแน่เลย
頭がとろけてしまいそうだよ。
จบ อ่ะ ก็ เหมือน part 2จะมีแค่นี้ อ่ะ ดูเหมือนต้องทิ้งแล้วมั้งอิจิโกะไม่ไหววะ หาเพชรไม่ทันวะ โอเค 1,000 เพชรได้อะไรบ้างวะ มันมีแต่ขยะเลย 1,000 เพชรที่ได้มาอะไรเนี่ย1ตัวซ้ำ ชินจิ มีเวล200แล้ว อะไรอีกอะ หมดแล้ว หมดแล้วเหรอเดี๋ยวนี้มีอะไรอีกอะมีแค่นี้เหรอ1,000 เพชรกูอะ เฮ้ย บ้าบอ อ่ะ เท่านี้แหละคลิปนี้ก็ ฝากติดตาม ใครโชคดีก็ขอให้โชคดีไปเตรียมเพชรไว้ตู้หน้า ก็บ๊ายบายฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ด้วยนะครับ บาย